สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโสรยาคำสีโหนะคะ รหัสพนักงาน ห้าห้าเจ็ดศูนย์สองสาม ประจำอยู่ ดี แท็ค Hall สาขาเซ็นทรัลระยองค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงตัว อ่า Samsung Smart View นะคะ ตัวนี้เป็น Smart View สามารถแชร์นี่เลยค่ะ เข้ามา แค่ลากลงมาตัวนี้นะคะ สไลด์มา ตัวนี้จะมีคำว่า Smart View ตัวนี้ค่ะ แค่ลูกค้าค่ะ ติ๊กเข้าไป ตัวนี้มันก็จะมีขึ้น Smart ที วี มาให้เลือกว่าเราจะเชื่อมต่อกับ อ่า รุ่นไหนที่เรา อ่า ได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถเวลาเราเลือก Smart ที วี ค่ะ เราสามารถ อ่า เปิด YouTube หรือว่าเปิดเป็นภาพนิ่งของในตัวเครื่องได้เลยนะคะ หรือจะเป็นพวกวิดีโออย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถ อ่า เหมือนใช้งานสองหน้าจอเลย ก็คือเหมือนใช้บน Smart ที วี กับโทรศัพท์มือถือเหมือนดูสองจอพร้อมกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเข้าไปลองเล่นได้นะคะ ใน อ่า สมาร์ทโฟนของ Samsung ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ